ไฮโยสวัสดีทุกคนเป็นยังไงบ้างล่ะ Snack Bar ตอนที่1 <laughs> ไอสัตว์แม่งบาร์เหี้ยเลยกูจะไม่เข้าเลยกูสัญญา <laughs> หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกกับเรื่องนี้นะถ้าทุกคนสนุกเนี่ยผมก็ดีใจด้วยนะถือว่าเป็นความสำเร็จของผมละและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตอนนี้เรามารับชมตอนที่2กันเลยดีกว่าและภาพก็ตัดมาที่ร้าน Snack Basue นะซึ่งตอนเนี้ยดูเหมือนว่าจะมีเสียงดังโครมครามมาจากในร้านเลยอ๋อซึ่งตอนนี้นะก็ดูเหมือนว่ามีโจรคนนึงอ่ะไอ้เจ้าโจรเนี่ยมันมาปล้นที่ร้านนี้นะแต่ดูเหมือนว่าอีสองตัวเนี่ยแม่งจะไม่สนบสถานเลย ไอ้สัตว์แม่งเสือกคิดว่าโจรเนี่ยมาสมัครงาน ข่วยแต่ดูเหมือนว่าทางไอ้เจ้าโจรโฉดของเราเนี่ยมันจะไม่ยอมนะมันได้บอกให้อีสองตัวเนี่ยส่งเงินมาซะถ้าไม่อยากตายส่วนทางอีสองตัวเนี่ยแม่งก็มึนจัดเลย <laughs> โดยปันบอกว่านะไอ้เรื่องเบิกเงินล่วงหน้าเนี่ยเราไม่มีให้หรอกแล้วจู่ๆเนี่ยจะมาเบิกเงินล่วงหน้าแบบเนี้ยทางเราเองยังไม่ได้ตัดสินใจจะจ้างสักหน่อยทางไอ้เจ้าโจรนี่แบบฮะ กูมาปล้นมึงนะเฮ้ยมึงเห็นมีดในมือกูหรือเปล่าเจ้าโจรคนเดียวนะที่ยืนอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีผู้หญิงผมดำคนนึงนะยืนอยู่ข้างๆมันซึ่งผู้หญิงผมดำคนนี้ไม่ใช่เป็นโจรอะไรหรอกเธอแค่มาสมัครงานที่ร้านนี้ <laughs> เฮียมึงสมัครถูกวันเหลือเกินซึ่งแม่สาวผมดำคนนี้นะเธอก็ชื่อว่าอามาโนะโคอาเมะ แต่จะขอเรียกว่าอามาโนะละกันทางอามาโนะเรานี่ก็ตัวสั่นเลยเฮียกูก้าวขาออกจากบ้านข้างไหนวะ <laughs> เฮียมงคลเหลือเกินแต่ทางฝั่งอาเคมิจังของเรานะก็ได้ถามเจ้าโจรไปนะว่ามีความสามารถพิเศษอะไรที่เป็นที่เชิดหน้าชูตาหรือเปล่าทางเจ้าโจรแม่งก็สวนขึ้นมาทันทีเลยนะถ้ากูมีความสามารถพิเศษกูคงไม่มาปล้นพวกมึงหรอก <laughs> แม่งมึนจัด ซึ่งดูเหมือนว่าทางเจ้าโจรเนี่ยมันจะเริ่มเอาจริงแล้วนะมันเลียมีดเลยแล้วพร้อมกับพูดกับอีสองตัวนี้ไปนะว่าถึงตัวมันไม่บอกเนี่ยอีสองตัวนี้มึงก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะแถมหน้าตากูเนี่ยก็โหดมากด้วยถ้าอีสองตัวนี้นะพอได้ยินปุ๊บนะแม่ก็เฮ้อเลย <laughs> มึงจะเฮ้อหาพ่อมึงเหี้ยก็ปล้นซึ่งสองตัวมันเนี่ยก็พูดเลยนะว่าถึงมึงจะพูดเรื่องหน้าตาก็เถอะแต่มึงใส่โม่มาแบบเนี้ยกูคงไม่เห็นหน้าตามึงหรอก <laughs> โคตรทางไอ้เจ้าโจรนี่ก็แบบเฮ้อ เหี้ย ทางเจ้าโจรของเราเนี่ยก็ได้ถามทางอามาโนะไปนะว่าปกติเนี่ยมันควรจะเข้าใจเสียไอ้เหี้ยกูถือมีดมาขนาดนี้เลย <laughs> ไอ้สัตว์ให้เกียรติมีดกูด้วยทางอามาโนะเองพอได้ยินแบบนั้นไอ้เหี้ยตัวสั่นเลย <laughs> ไอ้สัตว์มึงมาถามเหี้ยอะไรกูเนี่ย ซึ่งทางอีป้าซือบาเอะของเราเนี่ยนะก็ได้บอกกับทางเจ้าโจรของเรานะว่าทางนั้นก็มาอาทิตย์ละ2 ครั้งสิอาจจะสมัครผ่านก็ได้ซึ่งทางอามาโนะของเราเนี่ยดูเหมือนว่าจะเล่นตามน้าไปด้วยนะ <laughs> ทางอามาโนะของเราเนี่ยก็ได้ถามกับอีสองตัวนี้ไปนะว่าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยสมัครได้หรอทางไอ้เจ้าโจรของเราที่อยากจะปล้นพวกแม่ง2ตัวอยู่แล้วนะ <laughs> เฮียยกมือเยี่ยมมากเลยน้องซึ่งทางอาเคมิจังของเราเนี่ยนะก็ได้ให้คำตอบกับเธอไปนะว่าเธอน่ะปรึกษาทางมาม่าสั่งเรียบร้อยแล้วล่ะว่าจะรับผู้ชายเข้ามาไงเพราะว่าหมูเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อยๆนะเธอก็กะว่าจะรับพนักงานชายสักคนนะมาอยู่ที่ร้านไม่ไอ้เหี้ยอยู่ตรงหน้ามึงเลยเหตุอาชญากรรมที่ว่า <laughs> ไอ้สัตว์มึงโดนโจรปล้นแล้วเนี่ยทางไอ้เจ้าโจรของเราแม่งหัวร้อนเลยสัตว์พอได้ยินคำนี้ ไอสัตว์กูเนี่ยแหละโจรไอ้เหี้ยกูจะมาปล้นมึงเนี่ยซึ่งทางไอ้เจ้าโจรของเราเนี่ยนะที่หัวร้อนอยู่เนี่ยมันก็บอกนะว่าต่อให้มันมาสัมภาษณ์งานเนี่ยคนอย่างมันเนี่ยก็ต้องตกสัมภาษณ์สิทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นนะชี้นิ้วอ้อเลย ไอ้สัตว์เห็นด้วยกับเขาเฉยเลยมึงซึ่งดูเหมือนว่ามาม่าซังของเราเนี่ยจะห้ามอาเคมิไว้นะและหลังจากนั้นมาม่าซังของเราเนี่ยก็จะทำการพีกายให้กับไอ้โจรนี่ เพราะว่าหน้าที่การปกป้องเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักอย่างอาเคมิจังอ่ะคือหน้าที่ของมาม่าซังอย่างซือบาเอของเรานี่เอง แม่งสายตูดดุกดิกดุกดิกเลยทางโจรบอกขอร้องละไอ้เหี้ยกูอยากได้แค่เงิน <laughs> ข่วยทางเจ้าโจรของเราแม่งก็งอแงร้องไห้แล้วไอ้เหี้ยพวกมึงแกล้งโจรไอ้สัตว์บาปหนานะพวกมึง <laughs> ไอ้สัตว์แกล้งโจรนี่น่ารักได้ลงคอซึ่งทางมาม่าซือบาเอของเราน่ะจะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะทางมาม่าซือบาเอของเราเนี่ยก็ได้ย้ำกับไอ้เจ้าโจรไปนะทำไมไม่ทำล่ะรีบๆทำเร็วเข้าไอ้เหี้ยแล้วก็สายตูดดุกดิกดุกดิก <laughs> ทางไอ้เจ้าโจรก็บอกไอ้เหี้ยถ้าเป็นคนข้างๆมึงเนี่ยกูโอเคอยู่ <laughs> ไอ้สัตว์จังไร ทางเจ้าโจรของเราเนี่ยนะแม่งเริ่มจะทนไม่ไหวละไอ้เหี้ยแม่งบอกอามาโนะของเรานะว่าถ้ามึงอยากจะทำงานร้าน snack bar เนี่ยกูไปทำงานร้านอื่นดีกว่าไอ้เหี้ยร้านเหี้ยนี้แม่งกูเริ่มไม่ไหวแล้วสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยประหลาดเกินทางอามาโนะของเราเนี่ยก็บอกค่ะ <laughs> ซึ่งทางโจรของเราเนี่ยนะมันก็พูดต่อนะว่าร้าน snack bar เนี่ยมันควรจะอ่อนโยนกว่านี้สิบรรยากาศเนี่ยก็ประมาณสักโรงเรียนอนุบาลของพวกลุงๆอะไรประมาณนี้แหละซึ่งทางอามาโนะของเรานี่แบบเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย <laughs> ซึ่งเธอก็ถามเจ้าโจรไปนะว่าถ้าละเอียดอ่อนขนาดนั้นน่ะทำไมถึงมาปล้นร้านนี้ล่ะซึ่งดูเหมือนว่าอีสองตัวเนี่ยจะอยากรับฟังปัญหาของทางโจรของเรานะแล้วหลังจากนั้นทางโจรของเราเนี่ยก็มาระบายอารมณ์ <laughs> จากจะมาปล้นเขาอย่าตอนนี้กลายเป็นลูกค้าแล้วซึ่งทางเจ้าโจรเนี่ยมันก็ตัดพ้อถึงชีวิตของมันไปนะซึ่งสาเหตุที่มันมาปล้นร้านแบบนี้นะมันคงจะอยากถูกมาม่าซังด่าอะไรประมาณนี้แหละมั้งซึ่งตัวมันเนี่ยที่นั่งระบายความรู้สึกในใจออกมานะมันก็เริ่มคิดอะไรได้อย่างหนึ่งนะกูไม่ได้มาเป็นลูกค้าร้านนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยกูมาปล้น <laughs> ซึ่งทางอาเคมีของเราเนี่ยนะก็ได้อธิบายทางเจ้าโจรไปนะว่าเนี่ยคือวิธีการรับแขกของทางมาม่าซังอย่างพวกเธอไงโจรเป็นลูกค้าได้แล้วพอหลังจากอาเคมีจังของเราพูดจบนะจู่ๆนะทางเจ้าโจรเนี่ยก็ตะลึงขึ้นมาทันทีไอ้เหี้ยในแก้วกูนี่มีเหล้าได้ไงวะไอ้สัตว์ <laughs> กูมาปล้นเขาแท้ๆจู่ๆเหี้ยกูมานั่งกินเหล้าเฉยเลยเหี้ยและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางเจ้าโจรของเราเนี่ยนะมันจะเข้าใจทุกอย่างแล้วล่ะที่ตอนแรกอีพวกหานี่แม่งทำตัวแม่งกลัวส้นตีนกูไป <laughs> มันคือวิธีการรับแขกของอีพวกนี้สินะซึ่งความสามารถการรับแขกแบบนี้นะดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ความสามารถของระดับคนธรรมดาทั่วไปนะ มันเป็นความสามารถของ Stand ด้วยเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยกูเอามาพากไอสัตว์แม่งมีสตู Stand อะไรเหี้ยล่าสุดกู <laughs> เหี้ยซึ่งทางอีป้าของเราที่เห็นไอ้สองตัวนี้นะมันเห็น Stand ของเธอนะเธอก็พูดขึ้นมาเลยนะโฮโหเธอก็เห็นสิ่งนั้นด้วยสินะสิ่งที่เรียกว่า Stand นะข่วยพ่อ <laughs> ไอสัตว์แม่งมึงเอามุกนี้มาเล่นอีกแล้วนะไอ้เหี้ย กูนึกว่าจะมีแค่กิตามะนะมึง <laughs> พอหลังจากเรื่องไร้สาระทั้งหมดได้จบลงแล้วนะทางเจ้าโจรเนี่ยมันก็ตัดพ้อนะว่ามาม่าซังเนี่ยเห็นมันเป็นลูกค้าด้วยหรอซึ่งทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินจบนะเธอก็หัวเราะนะ <laughs> กินข้าวหมูทอดร้านชาหน่อยไหม <laughs> คุยไอสัตว์ไม่ใช่กันดั้มไอ้เหี้ยซึ่งทางอีป้าซือบาเอะของเราเนี่ยก็ได้มาปลอบเจ้าโจรไปนะว่าเธอเนี่ยยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆไม่น่าจะตัดอนาคตตัวเองง่ายๆแบบนี้เลยแต่นายน่ะทำผิดพลาดไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะชีวิตของนายน่ะยังเริ่มต้นใหม่ได้อีกเยอะและหลังจากนั้นนะทางอีป้าซือบาเอะของเราเนี่ยก็ได้ไปถอดโม่งของเจ้าโจรออกไอสัตว์กูดูหน้ามึงแล้วมึงไม่น่าจะเริ่มต้นใหม่ทันเลยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างแก่เลย ซึ่งทางเจ้าโจรเนี่ยมันก็ซึ้งไปนะกับคำพูดของอีป้าซือบาเอะเนี่ยซึ่งดูเหมือนว่าแม่สาวผมดำของเราเนี่ยจะตกใจกับใบหน้าของทางเจ้าโจรมากเลยนะ <laughs> แต่ว่านะอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ได้มาบอกทางแม่สาวผมดำไปนะว่าถึงแม้ลูกค้าจะอายุมากขนาดไหนเนี่ยในสายตาของมาม่าซังอย่างพวกเธอเนี่ยก็ยังเห็นลูกค้าทุกคนเนี่ยยังหนุ่มอยู่เลยซึ่งเรื่องแบบนี้นะมันก็เกิดขึ้นในร้าน snack bar อยู่บ่อยๆด้วยทางอีป้าซือบาเอะของเราเนี่ยนะก็ถอนหายใจ ถ้าเป็นตอนนี้ก็พอไหวอยู่ <laughs> ทางอามาโนะของเราที่เห็นแบบนั้นนะไอ้เหี้ยมึงก็กลัวสินะไอ้สัส <laughs> ทางอีป้าซือบาเอะของเรานี่ตัวสั่นเลยไอ้เหี้ยเฉียดฉิวจริงๆเลยเมื่อกี้ <laughs> ส่วนทางฝั่งเจ้าโจรของเราเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะกลับใจได้เรียบร้อยแล้วนะมันจะไม่ปล้นละมันจะสู้กับปัญหาของมันต่อและหลังจากนั้นมันก็เดินออกจากร้านไปนะซึ่งทุกคนเนี่ยก็พยักหน้ารีบไปแล้วล่ะ <laughs> ทางเจ้าโจเนี่ยก็ยังหันมาขอบคุณกับร้าน Snack Basue เอะนะว่าช่วยคุยกับมันเนี่ยสนุกมากเลยแถมยังช่วยตักเตือนเขาด้วยเพราะฉะนั้นเขาไปแล้วล่ะแล้วหลังจากนั้นมันก็โบกมือออกจากร้านไปนะซึ่งพอหลังจากที่ไอ้เจ้าโจเนี่ยออกจากร้านไปนะและทันใดนั้นเองคุณตำรวจของเราเนี่ยนะไอ้ <laughs> สัตว์ตำรวจไม่ใช่ตำรวจ คุณตำรวจของเราเนี่ยก็มาตอนจบพอดีนะ คุณตำรวจเนี่ยก็ได้มาจับกุมทางเจ้าโจรนี่เอาไว้และหลังจากนั้นนะความวุ่นวายของเราก็ได้จบลงสักที <laughs> และภาพก็ตัดมาที่วันถัดมานะซึ่งตอนนี้ทางเจ้ายามาดาเนี่ยก็มาปรึกษาทางอาเคมิจัง โดยเรื่องที่มันปรึกษาเนี่ยก็คือมันอยากจะกินเคฟมากเลยแต่ว่ามันอายมากเลยนะเวลาต่อแถวซื้อเคฟเนี่ยมันก็เลยมาถามทางอาเคมิจังนะว่าผู้ชายเนี่ยต่อแถวซื้อเคฟเนี่ยมันจะดูดีหรือเปล่าซึ่งทำให้อีสองสาวมาม่าซังของเราเนี่ยกลุ้มใจตามไปด้วยเลย ซึ่งพวกเธอเนี่ยก็คิดนะว่าผู้ชายเนี่ยมีเรื่องให้กลุ้มใจขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ซึ่งทั้ง3คนเนี่ยแม่งก็กลุ้มใจกันไปนะจนในทันใดนั้นเองนะจู่ๆนะก็ดูเหมือนว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งนะเข้ามาในร้านซึ่งนั่นก็คือพี่ทัตสึของเรานั่นเองไอ้เหี้ยแถมพี่ทัตสึของเราไม่ได้มาเปล่านะไอ้เหี้ยแม่งกัดเคฟมาด้วย <laughs> ไอสัตว์กินหน้าตาเฉยเลยซึ่งทางอาเคมิจังของเรานี่ก็ด่าพี่ทัตสึเลยนะไอ้เฮียมึงหัดมียางอายบ้างไอสัตว์คนเขากำลังเครียดเรื่องเคฟอยู่มึงก็เดินมากินเคฟหน้าตาเฉยเลยเฮีย <laughs> และในหลายวันถัดมานะตอนเนี้ยดูเหมือนว่าเจ้าอ้วนโมริตาของเราเนี่ยแม่งจะโวยวายใหญ่เลยโดยมันบอกอาเคมิจังเนี่ยรีบชงเหล้าเร็วๆสิกูโมโหแล้วเนี่ย <laughs> ซึ่งทางอาเคมิจังที่เห็นมันดื่มมากเกินไปแล้วเนี่ยทางอาเคมิจังก็บอกพอแค่นั้นแหละมึงกินเยอะไปละไอสัตว์เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ไหวซึ่งสาเหตุที่ทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราเนี่ยมันโมโหนะก็เพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้เป็นที่ฮอตในหมู่สาวๆไงมันเลยเสียใจมากทางอาเคมิจังที่เห็นอย่างนั้นนะเฮียมันก็บอกกับทางเจ้าอ้วนโมริตาไปนะเดี๋ยวกูผสมเหล้าแรงๆให้เพื่อนไม่ต้องเป็นห่วง <laughs> ไอสัตว์รู้ใจซึ่งพออาเคมิพูดจบเนี่ยทางเจ้าอ้วนโมริตาก็บอกนะไอ้เหี้ยมึงช่วยฟังกูก่อนดิสัตว์มึงจะพึ่งมอมกูเพื่อน <laughs> แต่หลังจากนั้นมันก็บ่นพึมพำของมันไปนะว่าทำไมตัวมันเนี่ยถึงจีบหญิงไม่ได้สักคนเลยทางอีป้าซือบาเอะของเราเนี่ยก็ได้บอกกับทางเจ้าอ้วนโมริตาไปนะว่ามึงนะอาจจะเหมาะกับการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมากกว่าเป็นมนุษย์นะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันซับงี้จริงนะเว้ย ไอสัตว์มึงด่าลูกค้างี้เลยเหี้ยซึ่งหลังจากนั้นนะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะคิดอะไรได้บางอย่างหนึ่งนะและดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะปิ๊งอะไรได้บางอย่าง ทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราเนี่ยที่เห็นปฏิกิริยาของอาเคมิจังของเราก็แบบ ฮะ <laughs> แล้วมันก็หันไปทางประตูมันก็ถามอาเคมิจังไปนะไอ้เหี้ยประตูเหรอ <laughs> โวยและหลังจากนั้นนะทางเจ้าอ้วนโมริตะของเราเนี่ยมันก็กินเหล้ายอมใจของมันไปนะและตัวมันเนี่ยก็ยังได้บอกกับทางอาเคมิจังนะว่าถ้าจะคุยเนี่ยก็ช่วยคุยเรื่องสาวโรคจิตได้ไหมทางอาเคมิจังของเราก็แบบเอื่อมละอากับมันและไอสัตว์ก็บอกกับทางเจ้าอ้วนโมริตะของเราเนี่ยนะว่ากูอยากจะคุยเรื่องตำรวจมากกว่าตอนนี้ <laughs> ไอสัตว์อันตรายมากเลยมึงซึ่งดูเหมือนว่าตอนเนี่ยหัวข้อการสนทนาเนี่ยก็คือเจ้าชายขี่ม้าขาวนะทางอีป้าซือบะเอของเราเนี่ยก็บอกไปนะว่าสมัยเนี่ยถ้านึกถึงเจ้าชายขี่ม้าขาวเนี่ยก็ต้องนึกถึงนักลงทุนที่ขี่รถหรูๆไงแต่ทางอาเคมิจังเนี่ยก็แจ้งเลยนะว่าถ้าเป็นความคิดเธอเนี่ยเธอคิดว่าน่าจะเป็นลูกชายของนักลงทุนที่ขับรถหรูๆที่พ่อแม่ซื้อให้มากกว่าทางเจ้าอ้วนโมริตาพอได้ยินแบบนั้นก็ถามอาเคมิจังนะว่าถ้ามีผู้ชายแบบนั้นจริงๆมารับอาเคมิจังเนี่ยอาเคมิจังของเราเนี่ยก็คงจะดีใจไม่ใช่หรือไงซึ่งอาเคมิจังของเราเนี่ยที่การโลกพอสมควรเนี่ย <laughs> เธอก็บอกนะไอ้เหี้ยผู้ชายแบบนั้นไม่มาหากูหรอกไอ้สัตว์ส่วนใหญ่แม่งน่าจะเป็นพวกนักต้มตุ๋นน่ารำคาญมากกว่าซึ่งทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราพอได้ยินไปนะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็ตกใจเลยอ๋อเพราะว่าไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าจะเป็นความคิดของผู้หญิงที่ใช้หนี้แทนแฟนเก่าเนี่ย เหี้ยนี่มึงด่ากูแล้วไอ้สัสซึ่งอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นนะอาเคมิจังของเราก็ตัดพ้อเลยนะว่ายุคเนี้ยสมัยเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดีพวกนักลงทุนอะไรเขาคงไม่นึกถึงกันแล้วแหละแต่ทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราเนี่ยก็ยังได้ถามอาเคมิจังของเราต่อนะว่าเธอน่ะคิดว่าผู้ชายแบบไหนเหรอที่เป็นผู้ชายขี่ม้าขาวในสมัยนี้เนี่ยซึ่งทางอาเคมิจังของเราก็ตอบนะว่าผู้ชายแบบนั้นน่ะสำหรับเธอเนี่ยก่อนอื่นนะต้องเป็นผู้ชายที่ไม่เรื่องมากเรื่องรถนะอ๋อเอาแบบที่มาด้วยรถที่แบบไม่เวอร์วังอลังการจนเกินไป <laughs> ทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราที่อ่านเกมออกนะว่าผู้หญิงแบบเนี้ยร้อยทั้งร้อยไอ้เหี้ยไม่ชอบผู้ชายที่ขี่รถอีโก้คาร์ทั้งนั้นเลย <laughs> ไอ้สัตว์ ซึ่งตัวเธอก็ยังพูดไม่จบนะตัวเธอก็ยังได้บอกไปว่ารายได้ของพระเอกขี่ม้าขาวเนี่ยเอาแบบรายได้ดีๆหน่อยนะเธอจะได้ไปโม้กับพ่อกับแม่เธอได้โม้ป้าข้างบ้านได้ด้วยแหละ <laughs> เหี้ยมันต้องโม้เพื่อน <laughs> ทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็แบบไอ้เหี้ย <laughs> ความคิดมึงนี่เนาะ ซึ่งทางเจ้าอ้วนโมริตาเนี่ยก็ยังได้พูดต่ออีกนะว่าไอ้ผู้ชายขี่ม้าขาวเนี่ยมันต้องเป็นผู้ชายแบบในฝันสิในแบบนิยายอะไรประมาณเนี้ยซึ่งทางอาเคมิจางของเราก็แบบฮะเหี้ยอะไรมึงนะ <laughs> ตบแม่งเลย <laughs> เหี้ยไม่ใช่ ซึ่งทางอาเคมิจางก็พูดไปตามความจริงของเธอนะก็แค่อยากได้หนุ่มหล่อพอมีอันจะกินมาเลี้ยงดูเธอไม่ใช่หรอทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราเนี่ยพอได้ยินคำตอบเธอนะแม่งก็เฮ้อ <laughs> แถมมันก็ยังบอกอีกนะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยสู้รอพระเอกขี่ม้าขาวมารับแม่งยังจะดีสักกว่าอีก <laughs> ซึ่งทางเธอเองก็ถอนหายใจนะ ซึ่งเธอก็ได้บอกกับทางเจ้าโมริตาไปนะว่าความคิดมึงเนี่ยไอ้เหี้ยชอบเหมารวมผู้หญิงทุกคนว่าอยากได้ผู้ชายขี่ม้าขาวมารับเนี่ยและหลังจากนั้นดูเหมือนว่าเธอจะเอาจริงแล้วนะเธอก็ได้ด่าทางเจ้าอ้วนโมริตาไปนะว่าทางงานมึงก็ลองเป็นผู้ชายขี่ม้าขาวเองซะสิ มันยากเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยเพราะฉะนั้นแตกไปมึง <laughs> ไอ้สัตว์ชงอย่างเข้มเลยเหี้ยซึ่งตัวมันก็บอกไปนะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกแต่มันก็ได้พูดถึงโรงเรียนนะทางอาเคมิจังของเราก็เหวอแดกเลย <laughs> โรงเรียนเหรอวะแต่ว่านะทางเจ้าอ้วนโมริตาเนี่ยก็ได้เล่าออกไปนะว่าที่โรงเรียนน่ะมันมีผู้ก่อการร้ายมาจับห้องมันเป็นตัวประกันและในห้องของมันเนี่ยก็มีผู้หญิงที่มันแอบชอบอยู่ซึ่งอันที่จริงก็เป็นจินตนาการของมันนะ <laughs> ต่อซึ่งตัวมันก็จินตนาการไปนะว่ามันอยากจะช่วยเธอในสถานการณ์แบบนี้ทางอาเคมิจังของเราก็แบบมึงพูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยสัตว์เบียวแดกแล้วมึง <laughs> และแล้วนะภาพก็ตัดมาที่จินตนาการของเจ้าอ้วนโมริตาของเรานะ <laughs> โดยตอนนี้เนี่ยจินตนาการของมันนะว่าตอนนี้นะมีผู้ก่อการร้าย3คนเนี่ยมาบุกจับห้องของเจ้าอ้วนโมริตาเป็นตัวประกัน ทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราตอนแรกก็จะไม่ทำอะไรนะคอยดูสถานการณ์เงียบๆไอ้เหี้ยเป็นพระเอกโชเนนอีกคนนึง <laughs> ไอ้สัสซึ่งในระหว่างที่มันเฝ้าดูเหตุการณ์ไปนะมันก็ได้มองหาช่องว่างซึ่งช่องว่างนะมันเต็มไปหมดเลยและมันก็ยังได้พูดอีกนะฮะช่องว่างเต็มไปหมดเลย <laughs> ข่วยเบียวแล้วมือและพอหลังจากที่มันวิเคราะห์ช่องว่างของไอ้ผู้ก่อการร้ายสามหนอเนี่ยนะและหลังจากนั้นเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นเร็วมากเพราะทางเจ้าอ้วนโมริตาเนี่ยจัดการผู้ก่อการร้ายทั้งสามหนอเนี่ยเอาไว้ได้เลย ซึ่งทางสาวที่มันแอบชอบเนี่ยก็ได้สงสัยนะว่าโมริตาของเราเนี่ยเป็นใครกันแน่ ใช่ไอ้เหี้ยเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละทางอาเคมิจังของเราก็แบบมึงนี่เบียวเนาะไอ้เหี้ย ทางมาม่าซือบาเอะของเราเนี่ยก็ได้เตือนทางเจ้าโมริตาไปนะ ว่าเล่นกับปืนเนี่ยมันอันตรายนะเพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนพล็อตเรื่องแบบใช้สติปัญญาพลิกแพลงสถานการณ์ดีไหมทางเจ้าอ้วนโมริตาก็แบบเฮ้ยป้ามึงพูดอะไรเนี่ยเพราะตัวมันน่ะเวลาเล่นดอทบอลนะมันเหลือเป็นคนสุดท้ายตลอดเลยเห็นไหมล่ะเพราะว่าทุกคนในสนามเนี่ยกลัวมันเรื่องไหวพริบดีมากเลย ทุกคนเลยไม่ยอมส่งบอลให้มันนี่ <laughs> ไอสัตว์กลัวไม่น่าจะใช่นะไอ้เหี้ยเขาเกลียดมึงไอ้เหี้ยมึงนี่มึง <laughs> กูไม่รู้จะพูดไงกับมึงเลยแต่ตัวมันก็ยังเล่าอีกนะว่าถ้าหากเดาทิศทางของปากกระบอกปืนพร้อมกับจิตสังหารของอีฝั่งได้เนี่ยทีนี้ตัวมันก็ไม่มีทางถูกยิงได้แน่นอนกูว่าแม่งโดนตั้งแต่นัดแรกแล้วเพื่อน <laughs> ไอสัตว์สภาพมึงซึ่งทางอาเคมิจังของเราที่เห็นมันโม้นะทางอาเคมิจังของเราก็เลยจะทดสอบดูด้วยการยิงหนังยางใส่หน้าแม่งเลยเหี้ยไม่เห็นจะหลบได้คุยอะไรเลย <laughs> มึงเบียวเกินไอ้เหี้ยแถมพอยิงใส่หน้านะไอ้เหี้ยมันก็ยังทำท่าหลบชุบชุบพ่อมึงไอ้เหี้ยเขายิงโดนตั้งนานเลยสัตว์ ซึ่งแน่นอนว่านี่ก็คือเรื่องเล่าของอาเคมิจังของเรานะที่เล่าให้พี่ทัตสึของเราฟังพี่ทัตสึของเราที่ฟังอยู่นะก็ได้ถามอาเคมิจังนะว่าตอนนี้ยังไม่มีเครื่องดื่มที่โต๊ะเขาเลยนะจะให้เริ่มคุยกันทั้งแบบเนี่ยมันก็แย่นะสิเพราะฉะนั้นแล้วขอเรื่องแบบย่อๆได้หรือเปล่าล่ะทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินอย่างนั้นก็ได้เล่าไปนะว่าเด็กสาวคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งและหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับประตูแห่งหายนะและหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินทางเพื่อไปปิดประตูแห่งหายนะนั้นนะไอสัตว์นั้นมันเรื่องย่อของอนิเมะเรื่องอื่นแล้วมึง <laughs> แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ทีซึ่งพอหลังจากพี่ทัตสึของเราตบมุกเสร็จแล้วนะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ได้บอกกับพี่ทัตสึไปนะว่าเมื่อวานเนี่ยคุยกับเจ้าโมริตะเกี่ยวกับเจ้าชายขี่ม้าขาวเนี่ยแถมเธอยังบอกอีกนะว่าตัวมันเนี่ยชอบคิดว่าผู้หญิงทุกคนนะอยากให้มีผู้ชายขี่ม้าขาวมารับไปทางเธอเองก็อยากจะรู้ความคิดของพี่ทัตสึของเรานะชายที่สมประกอบที่สุดเท่าที่เธอเจอมาเนี่ย <laughs> ว่าทางฝั่งผู้ชายเนี่ยคิดยังไงทางพี่ทัตสึของเราก็ยังไม่ได้ตอบไปทันทีนะ ทางพี่ทัตสึของเราก็ได้ถามนะว่าทางเจ้าอ้วนโมริตะของเราเนี่ยคิดยังไงหรอซึ่งทางอากิมิจังของเราก็ตอบแบบตรงๆไปเลยนะไอ้เหี้ยตรงสัตว์เลยเหี้ยพูดไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรสักอย่าง ซึ่งทางพี่ทัตสึของเราเนี่ยพอได้ยินคำตอบแล้วนะทางพี่ทัตสึของเราเนี่ยก็นั่งคุ้นคิดเลยและหลังจากนั้นพี่ทัตสึของเราเนี่ยก็ยังบอกกับอาเคมิจังนะว่าตัวพี่ทัตสึของเราเนี่ยก็อยากได้ผู้ชายขี่ม้าขาวมารับเหมือนกัน <laughs> ไอสัตว์มึงจะอยากได้ทำเพี้ยอะไรเนี่ยซึ่งอาเคมิจังพอได้ยินแบบนั้นอาเคมิจังของเราก็สตันแดกนะพร้อมกับหาวิธีตั้งคำถามใหม่อีกรอบนึงและดูเหมือนว่าทางพี่ทัตสึของเราจะยืนยันคำตอบเดิมนะอยากให้เขามารับมากกว่าพ่อ ไอสัตว์ กูสงสารอาเคมิจังเลยเฮียทางอาเคมิจังของเราก็แบบฮะ <laughs> ซึ่งหลังจากนั้นทางป้าซือพระเอกของเราก็บอกอาเคมิจังนะว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องง่ายๆเองไม่ว่าจะผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยต่างก็หวังแบบเดียวกันทั้งนั้นแหละเพราะทุกคนเนี่ยนะก็อยากให้เรื่องดีๆเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเองแหละทางอาเคมิจังของเราก็เข้าใจนะอ๋อแบบที่มีสาวน้อยน่ารักตกมาจากฟ้าสินะทางพี่ทัตสึของเราไม่เหมือนกันนะเพราะการที่มีเจ้าชายมารับกับการที่มีสาวน้อยน่ารักตกมาจากฟากฟ้าเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะพล็อตเรื่องมันคนละแบบกันเลยทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นนะทางอาเคมิจังของเราก็สงสัยทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นนะอาเคมิจังของเราเนี่ยก็สงสัยซึ่งทางพี่ทัตสึของเราเนี่ยนะก็ตอบทางอาเคมิจังไปนะว่ายังไงตัวมันเนี่ยก็อยากให้มีเจ้าชายมารับมากกว่า <laughs> ไอสัตว์มึงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเจ้าชายเนี่ยทางมาม่าซือบาเอะของเราพอได้ยินคำตอบนั้นนะทางมาม่าซือบาเอะของเราเนี่ยก็ได้ถามทางพี่ทัตสึของเราไปนะว่าเดี๋ยวเนี่ยพี่ทัตสึของเรามีงานอดิเรกอะไรแบบนั้นแล้วเหรอ <laughs> ไอสัตว์ซ้ำเติมซึ่งดูเหมือนว่าพี่ทัตสึของเราจะไม่พอใจนะพี่ทัตสึของเราเนี่ยก็ได้บอกกับทางอีป้าซือบาเอะไปนะว่ามีแค่พวกล่านเท่านั้นเนี่ยที่เอาเรื่องแบบเนี่ยไปโยงกับเรื่องเพศได้ <laughs> เหี้ยด่ากันไปด่ากันมาเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยมึง <laughs> ซึ่งพี่ทัตสึของเราก็ยังอธิบายต่อนะ มันก็เหมือนเด็กผู้หญิงที่เป็นด้อมของไอดอลที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันไงทางอาเคมิจังของเราที่ไม่ยอมแพ้นะก็ได้บอกทางพี่ทัตสึของเราไปนะว่ายังไงเจ้าชายเนี่ยก็ต้องเลือกเจ้าหญิงมากกว่ายอมแพ้ซะลุง <laughs> ไอ้คนยอมแพ้ตั้งแต่แรกแล้วเพื่อนซึ่งทางพี่ทัตสึของเราก็ไม่ยอมนะว่าคนเราเนี่ยควรจะมีอิสระในความคิดสิแถมพี่ทัตสึของเราเนี่ยนะก็ยังอธิบายต่อไปอีกนะว่าตอนที่เจ้าชายมารับเนี่ยตัวพี่ทัตสึของเราก็เป็นเจ้าหญิงเหมือนกัน <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย คุยทางอาเคมิจังของเราก็แบบทางงานพล็อตเรื่องมันก็ประมาณว่าเป็นเจ้าหญิงที่ถูกสาปเป็นตะลุงสินะ <laughs> แต่ทางมาม่าสือพระเอกของเราก็แย้งทางอาเคมิจังไปนะ ว่านี่อาจจะเป็นคำสาปที่ทำให้ตาลุงของเราเนี่ยคิดว่าเป็นเจ้าหญิงมากกว่า <laughs> ซึ่งเพื่อเป็นการพิสูจน์คำพูดนะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ได้หยิบกระจกมาให้พี่ทัตสึของเราดูทางพี่ทัตสึของเราพอได้เห็นหน้าตัวเองในกระจกนะพี่ทัตสึของเราก็บอกนี่กูกลายเป็นเมดูซ่าหรือปีศาจอะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> นั่นตามึงนะเพื่อน แต่ว่าทางพี่ทัตสึของเราเนี่ยก็ยังได้บอกอีก2คนนะมันไม่ได้มีไว้ให้ผู้หญิงอย่างเดียวนะซึ่งตัวพี่ทัตสึของเราเนี่ยก็ยังได้แถต่อนะไอ้เหี้ย <laughs> ว่าการที่ตาลุงอย่างเขาเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าหญิงน่ะมันก็เหมือนกับพวกตาลุงที่ว่าชอบกดตัวละครผู้หญิงนั่นแหละแล้วโดนหาว่าทะลึ่งอะไรประมาณนี้แหละจะมาคิดอยู่ในกรอบไม่ได้มันต้องคิดนอกกรอบกันบ้างคนเราอะแต่จู่ๆนะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็โผล่หน้ามาที่ร้านนะ ซึ่งการที่เจ้าอ้วนโมริตาของเรามาที่ร้านนะมันก็ไม่ได้มาอะไรหรอกเพราะตัวมันเองก็กลับไปคิดนะถึงเรื่องเมื่อคืนนั้นตัวมันก็เลยทำการเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวเนี่ยมารับทางอาเคมิจัง <laughs> ใส่สูทไปยังหล่อเลยนะมึงซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองมาม่าของเราเนี่ยนะมันจะตะลึงกับทัศนคติของมันที่เปลี่ยนไปเลย ทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราเนี่ยก็ได้หยิบดอกกุหลาบมาดมแบบหล่อเท่เลย <laughs> แล้วมันก็ยังได้บอกนะว่าอาเคมิจังเนี่ยกำลังรอเจ้าชายมารับอยู่หรือเปล่าทางอาเคมิจังของเราก็บอกนะว่าเจ้าหญิงตัวจริงน่ะรออยู่ทางนั้นต่างหากซึ่งทางอาเคมิจังของเราพอเห็นอย่างนั้นก็ได้แถต่อนะ ว่าตอนเนี้ยพี่ทัตสึของเราเนี่ยถูกสาปให้เป็นตะลุงยังไงล่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้จุมพิษของเจ้าชายนี่แหละเพื่อคลายคำสาปทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็แบบเฮียอะไรเนี่ย <laughs> แล้วหลังจากนั้นทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ผลักพี่ทัตสึของเราเนี่ยนะให้ไปหาทางเจ้าอ้วนโมริตาและหลังจากนั้นนะทั้งสองสาวมาม่าซังเนี่ยก็ได้เชียร์ให้ทั้งสองคนนะจูบกันเลยจูบกันเลยจูบกันเลยทางพี่ทัตสึและเจ้าโมริตาเนี่ยก็จ้องหน้ากันนะด้วยสายตาประมาณแบบปิ๊งปิ๊ง <laughs> แต่จู่ๆนะทางพี่ทัตสึของเราเนี่ยก็ได้กัดริมฝีปากนะพร้อมกับพูดว่าฆ่ากูเถอะไอ้เหี้ย และหลังจากนั้นนะทั้งสองคนของเราเนี่ยก็มานั่งกินเหล้ากันต่อทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็จั่วหัวประเด็นมานะว่ายังไงการจูบเนี่ยมันก็ต้องคู่กับคนสำคัญอยู่แล้ว ทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นนะก็ได้ถามเจ้าอ้วนโมริตาไปนะว่ายังจะคุยเรื่องนี้อีกเหรอมึงพอได้แล้วไอ้สัตว์ <laughs> ซึ่งทางพี่ทัตสึของเราก็บอกว่าเข้าใจเลยแหละความรู้สึกแบบนั้นน่ะทางอาเคมิจังของเราก็แบบไอ้เหี้ยมึงยังอยู่ในร่างสาวน้อยอยู่อีกเหรอพี่ทัตสึ <laughs> ซึ่งทางพี่ทัตสึของเราก็ยังอธิบายต่อนะว่าการจูบเนี่ยมันก็คืออีกเรื่องนึงเลยแหละซึ่งทางอาเคมิจังของเราก็ถอนหายใจเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวกูอธิบายให้ฟัง <laughs> ว่าการให้ร่างกายได้แต่ห้ามจูบเนี่ยพูดไปมันก็ฟังดูดีอยู่หรอกนะแต่มันก็ฟังดูแย่ตั้งแต่มึงให้ร่างกายกันแล้วเลย ไอสัตว์แย่จริงๆแหละทางพี่ทัตสึของเราพอฟังอย่างนั้นก็เข้าใจนะ พร้อมกับมือที่กด iPad เลือกหาเพลงแต่ดูเหมือนว่าพี่ทัตสึของเราเนี่ยนะจะหาเพลงไม่ได้ทางอาเคมิจังของเราก็เข้าใจนะเพราะยังไงเนี่ยมันก็มีคนที่เลือกเพลงที่จะร้องไม่ได้อยู่ทางอาเคมิจังของเราก็เลยเลือกเพลงให้นะพอทางพี่ทัตสึของเราได้เพลงที่จะร้องเนี่ยพี่ทัตสึของเราก็ได้ร้องเพลงนะร้องแม่งยังเพี้ยนเลย <laughs> คนเมาแล้วเนาะคิดอะไรมากและหลังจากนั้นนะเรื่องราวของเราก็จบตอนสักทีเฮียตอนที่2 <laughs> สัตว์มึงใส่มาเต็มแม็กเลย <laughs> เป็นยังไงบ้างครับทุกคนชอบเรื่องที่ผมสปอยหรือเปล่าเรื่องนี้ก็ปั่นๆอยู่พอสมควรเลย <laughs> สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนเนี่ยผมก็ขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยละกันทางด็อกโยก็ไม่มีอะไรจะพูดละเพราะฉะนั้นขอตัวก่อนละบ๊ายบาย